คือเก่ง
เกมอ่ะพี่กี่เกมอะ โอเคพี่มีเวลาว่ากดแรงก่อน
อ๋อนึกว่ามีเวลาไปดู story
โอ้โห
มันคืออะไรวะพี่ใน story อ่ะ
ลองเข้าไปดูดิ
ไม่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 
เพื่อนผมให้ดูทั้งวันอ่ะ
มันคืออะไรมันคืออะไรใบหน่อยใบหน่อย spoil spoil
หึ story เสี่ยว
spoil spoil <laughs> เดี๋ยวด้วย ตื่นเช้ามาเห็นเฮียอะไรก็ไม่รู้แชร์กันแชร์กันเต็มเลยเฟซใครวะไอ้เฮียไม่ใช่พ่อกูเท่าไหร่
ลองเข้าไปดู
โอ้โห ทำไมพี่แชมป์รู้อ่ะ
เขาแค่ลงรูปเขาแค่ลงรูปชุดว่ายน้ำเองตกใจอะไรกัน ไม่ก็รูปโปรไฟล์เขาเป็นชุดว่ายน้ำไงเขาแบบเขาเซ็กซี่หรือเปล่าไปแชร์โพสต์เขากัน
ไม่เฮียเก็บหา เด็ก ยา เจ็บคอที่เฮีย
ความได้
อีควยกาลีนั่นแหละ แอม ใครมากับเราอีกาลีมา
บางทีน่ะ
จริงประเทศเฮีย ว่าซาต้าก็เหมือนบินดีดีนะเพราะก็อะไรก็เก่ง เสื้อฟูดแพนด้ามันใส่ถึงไหนแล้ว
โอ๊ยมันได้โพสต์ปัญหาละอยู่ไหนไม่รู้ตอนนี้
ปวดประจำการไง
ใจจนห่างอ่ะ
ยูซีโอแบบชมพูดเหมือนสั่งมาตอนนั้น กูไปซื้อเสียกูมักใจไปหาหมูเสียมันผัก เศร้าใจ
มันคือคุณมันไหน
แต่เขามากกว่าไง
ก็มีแล้วไอ้ตอนคุณมันด่ามาอีกเหรอ
ออกมา เราพูดปัญหามากกว่าเขา
อะไรนะครับ
พี่อุตส่าห์ไปลอง
เสียง
ถาม
เสียงมันขาดขาดหายหาย
แต่ทุกคน
โอ้ยทีมโยนจัด
กิ้งดีปืน ไม่ตายนะอยู่ โอเคเดี๋ยวได้ อีกานี้เป็นตัวเหี่ยค่ะค่ะก็ทำมีประโยชน์นะ ปลากับถ้วย กาเมน จะไปมั้ง
มึงกันแล้วมึงจะไปไหน
อะไรนะ
ไปไหน
พรุ่งนี้กูก็ไม่ไปไหนกูก็นอนอยู่
ไปแอปก่อน
ถ้ามึงกูนึกว่ามึงจะไปนอนไง
อืม
ก็ดูเวลามันก็ถึงเวลานอนมันไม่ใช่หรอ
แอน เกมอื่นโชว์
คิวมันดิ สันดาน ไว้สมน้ำหนักลิเตอร์ก็เคลียร์กลางก่อน
อืม
ตายหมดแล้ว มึงเกิดเถิดนะเพราะว่าจะตาย บสวนนาอิฐนาพรมนาปูนนาเอียน ใช่ไม่เชื่อกูมันตีดาบ ใครมันเป็นตำรวจใครบอกก็จะไม่ขึ้นมาลงมาหลัง ไปมาลงมาลงมาลงมามึงกลับเลยก็ได้แต่กูดันเองไป มึงกลับมึงกลับ ลิเตอร์กำลังไปแล้ว
เนี่ย
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเอาให้หมดเอาให้สุด เอาเพื่อนมันมาให้มันตายไป ศูนย์หาไปยี่ดอกมากระไดสู้ เสียงให้เพื่อนออกกันเดือนนี้เราไม่ซื้อ
เพื่อน
ตอนนั้นจะบ้านาก็เลยห้องน้ำ
ดีจังนะ เออสกิลจะต้านมา
บัวกระซาง ต้องซอยผู้ใด ออกตากแดดมาแล้ว ตาก
เดี๋ยวเดี๋ยวแค่
ถ้าหว่าบ่มีประโยชน์ ต้องบอกเตือน ทัน
โอเคครับ บายบายค่อยๆเล่น
พี่เอา
ว่าสไล
ลุยลุย
ได้เลย
เจ้ายังออกตากแดดช่วย เขาอยู่
บ่นอะไรนะ
พวกกูเจอแพนด้ากูเลย
เรื่องมาเทเด้งเอาเด้งเอา
เอาแต่เรื่องมาเจอน้ำเหี้ยอะไรเอามาตัดใคร ตัดเทนตัวเดียวเนี่ยนะ
เลอะเทอะ
โอ้กาลีตา ที่เราตัดเรื่องมาทำเหี้ยอะไร
กาลีเป็นผู้หญิงไง
กาลีไทยลูก
อืม
มันเริ่มมาลุมเทนเนี่ย เทน กูตาย
ไป
ตายแบบเว้ยเนี่ยเบิกไหม
เกิน
น้องผู้ชน
ก็เลยอยากด่า
เดี๋ยวใจะเย็นพี่เดินไม่ทัน
ไปสกัดไป
โอเค
สกัดไปนะสกัดไปนะ
โดนสกัดหมดนะระวัง
บนพี่จบบน เพียววิ่งวิ่ง
ไหวชิวไหวชิว
มากลางมากลาง
ขอสาววิมีฮิว
โอ้ย สู้แต่ ล่าง10 วิ ไปกับยูปากกา
โอ้ยถ้าแต่มันบินหาสนใจนะ
ตัวซ้ายดวง
ที่ไหนที่ไหนดีปูเอ้ยมันฟิกยก
โอ้โห
ลงล่าง เอาดัก ดัก
ไม่มีใครตามกูเลย
จับนะมีจับ
พี่
จับได้นะ
คือกูนะ
ไปสกัด
ไหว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 
ซัพพอร์ตซัพพอร์ตเลย ออกไม่ได้แล้วโทษเลย
มากูมากูมา
ลาวิวลาวิวลาวิว
แดงมันขึ้นก่อน
ต้องคอยอย่างไร
เชี่ยตัดหมดเลย
หรือ8 เมตรนะ รีบ คอยนะ
ลัมเบอร์ไม่ตายเหรอวะเมื่อกี้
ไม่ตายไม่ตาย
โอ้โห
ถอยจะถอยยังไงแล้วป่ะ
เป็นดีเนาะ
ไปกลางไปกลาง
โลอยู่บนอะ
ให้ปากกาเป็นการป้าตัวการป้อมเก่งๆนะ
เออเหี้ยรีทำไม
พี่
แต่ยังเหลือเยอะ หิวของมึงจะเหลือตรงนี้
ขากลับเนี่ยอันตราย
น่าจะดักเอลนะ
เยอะเยอะล่างสี่ล่างสี่
สกัดหายสกัดหาย
โดดแล้ว
ป่าจะตายป่า
สกัดหายนะให้
จะตายหมดแล้วจะตายหมดแล้ว
มีอันติพี่
ดูโอมดูโอมเลย
โบมา เอ้ยเอาลาวิว
4 นาที ตีป้อมให้ตีป้อมให้
กัดหายวะ กัดแอลป่ะ กัดซ้าย
สามวิมีอันติพี่ไม่มีมานานนะ
กักได้ป่ะน้องเข้าบูมันอะกักบูมันอะ
ได้พี่ได้
เห็นมันเห็น
บูมันใกล้จะขึ้นนะ
ล่างมีรถนะ
อยู่กลางอย่าเข้าว่ะไอโอมกลับไปได้ปะ กล้วยโอมไม่บัก
เอวเงียบจังวะ
อืม
มันไม่ได้บักไอ้ที่มันปิดใหม่
ดวงอยู่บนนะ
มังกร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 
ตอน
เอ้ากูปิดเหรอกูพูดคนเดียวตั้งนาน
เออ ไม่ทักก็ไม่รู้อะ
ดึงออกมาดึงออกมา
กูก็ว่าไม่เห็นมีใครตอบกูเลย
ลองดวงติดของ ต้องขึ้นมากลาง
แต่มันมียกนะพี่
กูไม่อยู่นะ
เรื่องรับล่าง
ตัวเล็กได้นะตัวเล็กได้นะ
อย่าอย่าอย่าจับได้ปะ โอ้โหเฮีย ทำไม
กูเก็บเอง
ต่อยกันนะป่ะพี่
แล้ววิ่งยังตีป่ะนะกลาง
ตัวกูมีล้างป่ะ
เฮ้ย กัด
มันเจ็บมันเจ็บมาก
เฮ้ยกูเข้าได้นะมันเจ็บอ่ะ
เอาเดี๋ยว เกี่ยวได้เกี่ยวได้
ลงอยู่ล่างลงอยู่ล่าง
ยังอยู่ล่างพี่ บนได้นะ
บนบนบน
ทัมเบอร์ทัมเบอร์ฟิก
ไปกลางนะ
ไม่มีคลิปเดี๋ยว
เข้าเลย
ล่าง
ล่างยาวอ่ะไปเคลียร์ละ เฮ้ยสกัดอันติ
กูไม่น่ากลับมาเลย
อยู่ล่างนะ ระวังด้วงไปนะ
ไม่แอนติดแล้ววิว
กูหายเร็ววะ
โดนเหรอ
เต็มหัวเลย
กูไม่ไปแล้ว
มึงโดนตีแล้วพี่วะ
ใช่ ตรงเป๊ะเลยอะ อีก20 วิมีล้างพี่
กลางสี่
จับได้ยาจับได้
มาอยู่
มันยกแล้วมันยกแล้ว
สกัดสกัดสกัด สกัดก่อน พอแล้วพอแล้ว
พลิกแล้ว
ด้วงมันเจอกูซิกแซกไปเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่ยิงป้อมให้พี่ยิงป้อมให้
หัวดูดกระสุนอีกแล้ว3 วิมีฮิวพี่
แตก
10 วิมี
ด้านล่าง
เวฟรอนะดาร์กอะ
อันตินะ
เฮียน่าตีกลางอยู่นะ
แดงจะขึ้น
ดาร์กป่ะดาร์ก
โอ้โหพี่เราตีกันโคตรเลยอะ
เอา
พี่ไม่ได้ไปกลางนะ
เราสองก่อน อ้าวอ้าวฟิก
กลาง
ที่ตาย
เฮ้ยหายเลยเหรอ เนี่ย
เฮ้ย
เกิน
ดูให้อยู่ดูให้อยู่ไม่ต้องกลัว
ลัมเบอร์ยกแล้วนะ
บนมีเวฟนะ ดูหน่อยดูหน่อย
มันกดเกิดอ่ะไอ้สกัดจะไป
เฮ้ย
โอ้โหพี่ยังตัด
สโลสกัดให้อยู่
ได้ดวงได้ดวง โทษเลย
กูมีสโลแล้วกูมีสโลแล้วมา
มีหมดทุกอย่างพี่พร้อมเล่น ไม่อยู่ตรงนั้นนะ
ดูดู ไอ้ลัมเบอร์ตีละ
วีนได้อง
สี่นะตรง
พี่ทิ้งนะ
ออก
โอ้โหทิ้งเลยไอ้เหี้ยเทซีซีกูอะ
เอ้ย สกัดอยู่บ้านพี่
จับจับพี่
กิกซี่ยกแล้วนะ
ระวังด้วงนะ
ไอ้ มันยังไม่ยกพี่
ตาย ดูดูอมหน่อยดูอมหน่อย
รอดรอดรอด เอากูไม่ล่ะไอ้เหี้ย
อยากจับกี่วิอ่ะ
ถอยมาถอยมาเพื่อนไม่อยู่
หามามังกรนะ
อืม
หน้าพอร์ตกลางมัน
พี่เอาแดงไหม
เอาเลยเอาเลยพี่มาตรงกลางแล้ว
ลงแยกด้านเลย
ให้ลัมเบอร์ตาย
ดับเบิลฟิกพี่มียกนะมันมียกนะ
12 12 30
ไม่มีจับ
ตัวอะไรอยู่บนมันมีด้วงเลย เพียนติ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 
ตายตายตายคีซี่ตาย
ตาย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 
สายสอง
ดูพี่นะดูพี่พี่ยิงป้อมให้
กูทำล่างนะ
ดวงหายพี่ มีอันตินะ
ใช่
ตีป้อมมาตีป้อม
เอาพี่เอา เออแล้วก็ยิงตีโง่ๆไว้
ดาร์ก20 วินะสกัด
มานะ
เต็มเต็มอันติมันกี่วิไอ้บอส
มันมียกนะมันมียกนะ 30พี่
ตีป้อมให้ตีป้อมให้
จับนะ
สวยสวยสวยไปถอยถอยถอยให้สกัดเล่น
ใช่ไหมใช่ไหม
โยนมาโยนมาโยนมาไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว
ไปพูดเยอะน้องฉันเลย
ใจเย็นพี่ 10 วิมีอันติ ถาม
ไปไหนไปไหน
เฮ้ย
จบสวยสวย
ไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
เฮ้ย